สวัสดีครับ ตอนนี้ทุกท่านอยู่กับ Just a Nugget กับเกม Fantasy Life i The Girl Who Steals Time อีกเช่นเคยนะครับ วันนี้วันที่ 2 กรกฎาคม 2025 ทางหน้าเว็บไซต์ประกาศอัปเดตเวอร์ชัน 1.4.0 พร้อมกันทุกแพลตฟอร์มเลยนะครับ จะสังเกตได้ว่าในสัญลักษณ์เขามี Switch ด้วยรอบนี้ ขอแสดงความยินดีกับฝั่ง Switch ด้วยนะ รอบนี้อัปเดตพร้อมกับแพลตฟอร์มอื่นนะครับ นอกจากจะประกาศอัปเดตแล้วนะ ตอนนี้เพื่อนๆสามารถเข้าไปโหลดอัปเดตนี้แล้วก็เข้าเล่นได้ทันทีเลย ก็เดี๋ยววันนี้พามาดูกันว่าไอเวอร์ชันนี้เนี่ยที่อัปเดตเนี่ยเขามีอะไรเปลี่ยนแปลงไปบ้าง มาดูในส่วนแรกก่อนนะครับ เป็นคอนเทนต์ใหม่ที่เพิ่มเข้ามาแล้วกันเนาะ section แรกเนี่ยจะเป็นของ Switch 2 อย่างเดียวนะ มีการปรับปรุงกราฟิกครับ เข้าใจว่าจากตอนแรกที่เป็น Switch 2 เนี่ยมันก็ยังมีความเบลอๆอยู่ แต่ว่าถ้าเกิดอัปเดตเวอร์ชันนี้เข้าไป เข้าใจว่าจะคมคมแบบคมเปรี้ยเลยนะ แต่ว่าผมไม่มี Switch 2 มา test ให้ดูเนาะ อันนี้ก็เลย ถือว่าเป็นการแจ้งข่าวสารให้ทราบแล้วกันนะครับ เรียกว่ามีการปรับปรุงกราฟิกให้เรียบร้อย แล้วก็มีการเพิ่มตัวเลือกในการอัปเกรดแพ็กนะครับสำหรับSwitch 2 ในหน้า Title Screen เข้าใจว่าพอเราเข้าไปถึงหน้า title ของเกมเนี่ยเราสามารถกดซื้ออัปเกรดผ่านตรงนั้นได้เลย แล้วก็มีการปรับปรุงเรื่องการสั่นของ controller ของ Switch 2 ด้วยนะฮะ ทีนี้อันต่อมาเนี่ย อันนี้จะเป็นของทุกแพลตฟอร์มแล้ว สิ่งแรกเลยก็คือมีการเพิ่มคอนเทนต์ในแมปม่วงครับ ตรงนี้เขาบอกว่าพวกบอสนะครับ ที่เคยอยู่เฉพาะในดันต้นไม้ ปัจจุบันนี้มีการเพิ่มให้ในแมปม่วงเรียบร้อยแล้ว ซึ่งพื้นที่เหล่านั้นนะครับจะต้องมี rank ของเสาเนี่ยถึงเลเวล 5 ก่อน แล้วเขาก็บอกว่ามันมี 3 อีเวนต์คือตามนี้เลยนะครับ 3 ชื่อนี้ พร้อมกับปล่อยรูปภาพมา spoil เราอยู่ 3 อัน ก็อย่างรูปแรกก่อนเลย อันนี้เนี่ย อันนี้ชัดเจนเนาะ เดี๋ยวผมกดเป็นภาพใหญ่ก่อน อ่ะ อันนี้ชัดเจนว่าเป็น map ภูเขาไฟนะครับ ก็จะมีตัวแร่หัวใจโผล่ขึ้นมา แล้วก็ถ้าเป็นรูปที่ 2 ตัวนี้จะมี Dragon Tree กับตัว เหมือนจะเป็นแร่ตัวมังกรมั้งถ้าผมจำไม่ผิดนะ ไม่ได้เล่นสักพักใหญ่ๆแล้วนะครับ แล้วก็รูปที่ 3 จะเป็นปลาครับ มี Godfish กับตัวนี้เนี่ย ถ้าจำไม่ผิดน่าจะเป็นชื่อโพไซดอนอะไรสักอย่างนะ ทีนี้เดี๋ยวพาไปดูในเกมว่า จาก 3 รูปที่เขา spoil มาเนี่ย มันอยู่ตรงไหนบ้างนะครับ โอเค ตอนนี้อยู่ในเกมแล้วนะครับ ตัวแรกก่อนนะ ตัวแรกหัวใจจะอยู่ในเขตภูเขาไฟก็คือทางด้านบนเนาะอยู่ด้านบนตรงนี้นะครับของ map นะ แล้วก็ตัวที่ 2 จะเป็นพวกต้นไม้ จะอยู่ทางด้านซ้ายของ map ภูเขาไฟครับ ก็คือโซนนี้ แล้วก็อันสุดท้ายคือปลา ปลาจะอยู่โซนนี้ครับ อันเดียวกับที่เราเจอบอสปลาสีฟ้าเลย ก็เป็น3 map ตามที่เขา spoil มานะ แปลว่าตอนนี้ชัวร์ๆว่า 3 พื้นที่นี้ครับ ถ้าเพื่อนๆทำ เลเวลเสาถึง 5 มีโอกาสเจอบอสพวกนั้นด้วยเนาะไม่ต้องไปค้นหาในดันต้นไม้อย่างเดียวแล้ว มีโอกาสเจอใน map ม่วงเช่นกัน แต่ว่าในพื้นที่อื่นๆก็ยังไม่มีข้อมูลมานะครับ ว่ามันมีบอสอะไรที่มันหลุดออกมาเพิ่มหรือเปล่า ผมก็ยังทำเสาไม่ถึง 5 เพราะผมก็ไม่ได้เล่นต่อแล้ว แต่ว่าอันนี้มาแชร์ข่าวสารให้ฟังเนาะก็เลยไม่ได้ไปลอง test เองนะครับ ว่าถ้าเกิดว่าพื้นที่อื่นๆเสาถึงเลเวล5แล้วจะเจอบอสอะไรไหม เพิ่มเติมนิดนึงนะครับ ถ้าเพื่อนๆสังเกตในรูปที่เขา spoil มาเนี่ยไอ้ quest ที่เราจะเจอบอสพวกนี้เนี่ยมันจะไม่ใช่สีฟ้าเหมือนกับที่หาวัตถุดิบไปทำอาวุธ time นะ ถ้าดูทางด้านขวาบนนะครับของรูปเนี่ยจะสังเกตว่ามันจะเป็นเครื่องหมายตกใจสีแดงเนาะเพราะฉะนั้นไอ้บอสพวกนี้มันเจอผ่านอีเวนต์สีแดงนะ แปลว่าถ้าเพื่อนๆรีเลเวลเสาจนถึงเลเวล5แล้วต้องการเจอบอสพวกนี้ก็ต้องดูว่าในพื้นที่นั้นมี quest สีแดงโผล่มาหรือเปล่านะครับ ไม่แน่ใจว่าถ้าเราเอา cursor ส่องผ่าน minimap จะเห็นเป็นชื่อ quest ไหม ถ้าเป็นบอสพวกนี้ก็จะเป็นชื่อ quest 3อันนี้เนาะตามที่เขาปล่อยข้อมูลมานะครับ ส่วนต่อมานะครับมีอีเวนต์ใหม่อีกอันนึงชื่อว่า Beware the Glittering Silk ไออีเวนต์นี้นะครับเขาบอกว่ามันไม่ได้มีเงื่อนไขการเกิดตายตัวนะ แต่ว่าอันนี้อีเวนต์นี้สำคัญ เพราะเขาบอกว่าไอ้วัตถุดิบที่ drop จากอีเวนต์นี้ครับ มันจะใช้สำหรับการ craft ของที่เพิ่มขึ้นมาใหม่ ซึ่งตัว อีเวนต์ Beware the Glittering Silk นะครับ เพื่อนๆสามารถเปิด Mini Map แล้วเลื่อนหาพวกนี้ได้นะ เนี่ยมันจะเป็นอีเวนต์แบบนี้ครับ ซึ่งมันขึ้นชื่อเลย ถ้าเราเลื่อนไปแล้วมันไม่ได้เป็นชื่อนี้ แบบเนี้ยก็ไม่ต้องไปตีมันเนาะ ถ้าอยากจะหาตัว วัตถุดิบของ ไอเทมชิ้นใหม่ นะครับ สามารถเปิด minimap แล้วดูได้เลยนะ แล้วทีนี้ของที่เพิ่มมาใหม่มีอะไรบ้าง นี่เลยครับ สิ่งแรกที่เขาเพิ่มมา อันนี้คือของที่เป็น material ที่เพิ่มมาใหม่ ชุดที่เพิ่มมาใหม่ แล้วก็พวกเฟอร์นิเจอร์ต่างๆที่เพิ่มมาใหม่นะครับ ตัววัตถุดิบก็จะมีแค่ตัว Glittering Silk Thread นะครับ แล้วก็ Glittering Silk คือ Thread เนี่ยเป็นตัวที่ drop จากอีเวนต์ครับ ส่วน Silk เฉยๆเนี่ยไม่มีคำว่า Thread อ่ะมันคือการเอา ตัว Thread มา craft ให้กลายเป็น Glittering Silk ไม่งงเนาะ ก็คือ drop อันนี้ drop อันซ้ายแล้วก็เอามา craft ได้เป็นอันขวา เพื่อเอาไป craft ของต่อไปนั่นเอง ทีนี้ตัวชุดนะครับที่ เพิ่มเข้ามามี 3 ชุดด้วยกัน มีอันนี้ชุดที่1เนาะก็หน้าตาน่ารักอยู่นะ แล้วก็ชุดที่ 2 เป็นแบบนี้ครับ เรียกว่าเท่เลยของผู้ชายเนาะ แล้วก็ชุดที่ 3 เป็นชุด maid ครับ ซึ่งแต่ละชุดจะมีทั้งหมด 3 ชิ้นด้วยกัน ก็คือมีหัว มีตัวที่เป็นชุดเนาะ ก็จะคุมทั้งตัวส่วนด้านบนแล้วก็ส่วนด้านล่างเลย นับเป็น 1 ชิ้นนะครับ แล้วก็รองเท้ามี 3 ชิ้นด้วยกันเนาะ ซึ่งชุดแรกเนี่ยชื่อว่า Modern Girl ครับ มี 3 ชิ้นนะ Hat Coat แล้วก็ Boot ชุดที่ 2 อันนี้เป็นชื่อว่าRetro Boy แล้วก็ชุดที่ 3 ที่เป็นชุด maid เนี่ยชื่อว่าSweet นะครับ ชื่อว่า Sweet โอเค งั้นแปลว่าถ้าใครจะ craft 3 ชุดนี้เนี่ย มันจะต้องใช้วัตถุดิบชิ้นใหม่ด้วยแน่ๆ ผมเดาว่าอย่างนั้นนะ ผมยังไม่ได้ลองเล่นนะ แต่เดาว่าใช่ ก็คือต้องไปวิ่งผ่านอีเวนต์ไอตัวนั้นเพื่อให้ วิ่งผ่านอีเวนต์ใหม่ เพื่อให้drop ตัว Glittering Silk Thread ออกมานะครับ เพื่อจะได้มา craft ชุดเหล่านี้ได้เนาะ ส่วนต่อมาจะเป็นเฟอร์นิเจอร์ใหม่ๆครับ ซึ่งอันนี้ผมลองนับดูแล้ว มันมีทั้งหมด 11 ชิ้นเลย ซึ่งรูปที่เขาปล่อยมาก็มีครบทั้ง 11 ชิ้นเช่นเดียวกันนะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้เนาะ เดี๋ยวให้ลองดูรูปคร่าวๆว่ามีอะไรบ้างนะ อันนี้โซฟา อันนี้เป็นนาฬิกาแปะผนัง อันนี้อะไรไม่รู้อะเหมือนตั้งสวยงามมั้ง แต่มี3ตัวเนาะ เป็นน้องลีฟนะครับ แล้วก็มีเบาะน้องลีฟ มีดอกไม้ 3 อันเหมือนกัน อันนี้ก็น่าจะแค่ตั้งโชว์นะ ไม่แน่ใจว่าเป็นโต๊ะหรือเปล่า เห็นข้างบนมันเป็นแบนอาจจะตั้งของได้ ส่วนอันนี้เป็นกระถางต้นไม้ ก็ประมาณนี้ครับ นี่คือของใหม่ที่เป็นเฟอร์นิเจอร์ที่เพิ่มขึ้นมา หัวข้อต่อมานะครับบอกว่า add new recipe ก็คือเพิ่มสูตรการผลิตใหม่ๆ ก็คือเข้าใจว่าน่าจะเป็นเพิ่มทั้งตัวชุดที่บอกไปเมื่อสักครู่แล้วก็เฟอร์นิเจอร์ด้วย โดยที่ ไอตัวสูตรการผลิตเนี่ยจะเพิ่มเข้ามาใน Base Camp Shop ก็คือผ่านพี่มาโค แล้วก็ Line Up of Merchant ก็คือเข้าใจว่าเป็น The Don ครับ ก็คือพี่ดอนใน map ม่วงนั่นเอง ส่วนอีกหัวข้อหนึ่งคือบอกว่า adjust merchant นะ หัวข้อนี้คือบอกว่าสำหรับสูตรการผลิตที่เราซื้อไปแล้วนะครับ มันจะไม่ถูกสุ่มซ้ำ ไม่ถูกสุ่มมาโชว์ซ้ำ เดี๋ยวไปลองดูในเกมกัน ทั้ง 2 ข้อเลย มาที่พี่มาโคก่อนนะครับ ซึ่งไอสูตรการผลิตอันใหม่เนี่ย อันนี้ นี่อย่างแรกเลย Glittering Silk นะครับ ซึ่งตัวนี้เนี่ยจะใช้ Glittering Thread ในการทำแน่นอน อันนี้ใช้เงินซื้อได้นะ เมื่อกี้ 8,000 นะครับ แล้วก็ สูตรการผลิตที่เป็นอันใหม่จะอยู่ shop ของตัวผลไม้สีทองเนาะ ตัว Goddess Fruit นะครับ ซึ่งสูตรอันใหม่ก็นี่เลย Modern Girl Hat Clothes แล้วก็ Boot อันนี้ชุดของผู้หญิงชุดแรกเนาะ ชุดที่ 2 ครับ Retro Boy ก็อยู่เช่นเดียวกัน แล้วก็มีตัวนี้ครับ เป็นเก้าอี้นะครับที่เพิ่มสูตรเข้ามาให้นะฮะ ส่วนอย่างอื่นเนี่ยผมเข้าใจว่าต้องไปดูที่เดอะดอนนะ เดี๋ยวลองไปหาพี่เขากัน อันนี้ผมมาเจอพี่ดอนแล้วครับ โอ้โห แต่ของผมมันไม่มีไอตัวสูตรการผลิตมาขายดิ สุ่มเกลือจัด แต่เอาเป็นว่าสำหรับชุดที่ 3 นะครับ จะสุ่มได้จากพี่ดอนนะ แล้วก็รวมถึงเข้าใจว่าตัวเฟอร์นิเจอร์อื่นๆนะครับ สูตรการผลิตก็หาได้จาก พี่ดอนเหมือนกัน หัวข้อต่อมานะครับ อันนี้คือบอกว่าปรับปรุงเรื่องการใส่ชุดให้กับน้องๆครับ อันนี้คือดีมากเลยอ่ะเขาบอกว่าเขาเพิ่มฟีเจอร์ที่เราสามารถจะเปลี่ยนตัวอุปกรณ์ต่างๆของน้องๆอ่ะได้ทุกตัวแล้ว โดยที่เราไม่ต้องเอาเข้าทีมนะ ในหน้า Equipment ได้เลย อ่ะอย่างตอนนี้ผมอยู่ในหน้า Equipment แล้วครับ เพื่อนๆจะสังเกตอันนี้ อ่ะตัวนี้เห็นไหม cursor อันนี้นะครับ ก่อนหน้านี้มันไม่มีเนาะ มันจะเป็นแค่เราแล้วก็น้องๆในทีม 3 คนนะครับ แต่ตอนนี้มีเพิ่มไอคอนอันที่ 4 มาแล้ว นี่ ซึ่งพอเราเลื่อนมาที่หน้านี้เนี่ย มันจะเป็นรายชื่อน้องๆทุกคนที่เรามีครับ เนาะ แปลว่าเราสามารถที่จะจิ้มเข้าไปแล้วเปลี่ยนอุปกรณ์เขาได้เลย อันนี้เรียกว่าโคตรสะดวกดีมาก หัวข้อถัดมานะครับ เป็นเรื่องภายในแคมป์เราบ้างแล้ว มี 3 อย่างที่เขาปรับเปลี่ยน อย่างแรกก่อนเลย เขาบอกว่าคราวนี้เนี่ยเราสามารถที่จะ relocate คือย้ายที่ครับ ย้ายของ โดยที่ไอตัวพื้นที่ใหม่ที่เราจะวางเนี่ยสามารถที่จะวางทับพื้นที่เดิมได้แล้ว ยกตัวอย่างเช่นอย่างเจ้าหุ่นฮาแกมตัวนี้นะครับ ปกติแล้วเนี่ย สมมติผมบอกว่าผมมาตรงนี้แล้วไม่อยากได้อะอยากขยับมาทางขวาสักหนึ่งช่องแบบนี้ ก่อนหน้านี้มันทำไม่ได้นะ เพราะว่ามันจะมีรอยของเก่าอะวางอยู่ แล้วมันถือว่าการเลื่อนอย่างเงี้ยมันวางทับที่เดิม มันเลยไม่ให้ทำแต่ตอนนี้เราสามารถที่จะยกมันขึ้นแล้วก็วางแบบ overlap ก็คือเหมือนแบบทับซ้อนกับพื้นที่เก่าอะได้แล้วครับ ข้อ 2 ข้อ 3 อย่าพูดรวบไปเลยแล้วกันนะฮะ ข้อ 2 ข้อ 3 เนี่ยคือมันเป็นเรื่องของการเปลี่ยนรูปลักษณ์ครับ อย่างข้อ 2 ก็คือเรื่องของตัวสะพานแล้วก็บันได ปัจจุบันนี้เราสามารถที่จะเปลี่ยนหน้าตาของสะพานและบันไดได้โดยที่เราไม่ต้องรื้อของเก่าทิ้งแล้วสร้างของใหม่แล้ว โดยใช้การ remodel เอา ส่วนข้อ 3 เนี่ยเป็นเรื่องของฟาร์มครับทำได้เหมือนกัน ปกติอย่างเช่นสมมุติอย่างในรูปเนี้ยเขาปลูกฟาร์มข้าวโพดสมมุติเป็นฟาร์มแครอทสิไม่ใช่ข้าวโพดฟาร์มแครอทอยู่ใช่ไหมแล้วสมมุติเราอยากเปลี่ยนเป็นมันสำปะหลังหรืออยากเปลี่ยนเป็นอย่างอื่นอย่างเงี้ยเราจะต้องไปทุบอีตัวแครอททิ้งก่อน แล้วไปซื้อฟาร์มอันใหม่มาวางทับที่เดิม แต่ตอนนี้ไม่ต้องแล้วสามารถที่จะเปลี่ยนมันได้เลย โดยวิธีการก็คือให้เรามาหาพี่คุกครับ คนนี้เนาะทีนี้ถ้าเพื่อนๆอยากจะเปลี่ยนรูปลักษณ์ของสะพานกับบันได มาที่หัวข้อตัว infrastructure แล้วมันจะมี หัวข้อนี้ครับก็คือ change ตัว appearance พอกดเข้าไปปุ๊บ มันจะขึ้น list ตัวสะพานกับบันไดที่เรามีในบ้านของเราครับ จากนั้นนะครับ สมมุติผมจิ้มอันนี้เนาะ จิ้มเข้าไปปุ๊บ ตอนนี้มันเป็นสะพานหินแบบนี้อยู่ มันก็ถามเราว่าอยากจะเปลี่ยนรูปลักษณ์มันไหม ก็กด yes ไป มันจะขึ้น 2 อันนี้มาครับ ซึ่งตอนนี้มันมีแค่ exterior ก็คือเปลี่ยนรูปลักษณ์จิ้มเข้าไปเลย มันจะมีหน้าตาบันไดที่เรามีอยู่ สมมุติผมบอกว่าผมอยากเปลี่ยนเป็นอันนี้ จะเห็นว่าราคามันขึ้นเป็น 5,500 เนาะ ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆโอเคกับหน้าตานี้ ก็แค่กดดูตรงข้างล่างเนี้ยครับ กด complete ได้เลย ถ้าเป็นคีย์บอร์ดก็เป็นแท็บเนาะ ถ้าเป็นตัวจอย Xbox ของผมก็จะเป็นตัวปุ่ม 3 ขีด ก็แค่เสียตังค์แล้วมันก็จะเปลี่ยนหน้าตาให้แค่นั้นเอง ซึ่งทำได้ทั้งตัวบันไดแล้วก็สะพานเนาะอยู่ในหัวข้อเดียวกัน ทีนี้ถ้าเป็นตัวฟาร์มบ้างก็มาที่หัวข้อฟาร์มครับ แล้วก็จะมีคำว่า change farm type พอจิ้มเข้าไปปุ๊บ เหมือนกันเลยครับ มันจะเป็น list farm ที่เรามีอยู่ อย่างอันเนี้ยสมมุติตัวนี้แล้วกันเป็น pumpkin farm เนาะ ตอนนี้มันเป็น pumpkin farm อยู่ อยากจะเปลี่ยนไหม ก็คือกด yes เข้าไป มันก็จะให้เราเลือกแบบเดียวกันเลยครับ แล้วเราก็เปลี่ยนเป็นฟาร์มที่เราอยากจะสร้างได้เลย ก็เสียตังค์เอาแบบนี้ แค่นี้เอง อันนี้เรียกว่าสะดวกมากเหมือนกัน อันนี้ก็ดี หัวข้อถัดมานะครับ จะเป็นเรื่องของการแสดงผลตอน crafting สำหรับตัวน้องๆผู้ช่วยเรานะครับ มันจะแสดงผลเป็นตัวเลขที่มันชัดเจนขึ้น ยกตัวอย่างให้ดูนะครับ สมมุติผมจะทำงานที่เป็นของอาชีพ artist แล้วกันเนาะตัวผมเองเนี่ย ตัวละครผมเองมันได้ค่าพลังอยู่ 941 ทีนี้ปกติไอ้ buddy ช่องแรกเนี่ย มันจะแสดงก็คือพอเราจิ้มเข้าไปปุ๊บ มันก็จะมี list ของน้องๆ ใช่ไหมครับ ทีนี้อย่างของน้องคนนี้เนี่ย พลังอยู่ที่ 700 ซึ่ง 700 เนี่ยมันเป็นพลังจริง ๆ ของน้องนะ 700 เลยนะครับ ปกติเวอร์ชั่นก่อนหน้านี้เนี่ยตำแหน่งแรกอะคือเป็นผู้ช่วยหลักใช่ปะพลังตรงนี้มันจะโชว์ก็คือเป็นพลังเดิมๆของน้องๆตัวนี้แหละ ก็คือ 700 แต่ว่าหาร 2 ก็คือมันจะโชว์แค่ 350 แต่เพื่อนๆสังเกตตอนนี้นะ ด้านล่างตรงนี้ครับ ด้านขวามือ ข้างล่างตรงนี้มันจะบวกให้เห็นเลยว่า น้องไม่ได้บวกแค่ 350 จริงๆ น้องบวกมา 626 เลย ซึ่งมาจากอาจจะมีตั้งแต่ตัวหน้าแดงตัวนี้เนาะ หน้าแดงก็คือน้องมีความสามารถหรือว่าชอบในการผลิตของสิ่งนี้ ก็จะบวกค่าพลังพื้นฐานขึ้นมาอีก หรือบวกกับความสามารถของอุปกรณ์บางอย่างหรือเปล่า อย่างเช่นของน้องคนนี้ อาวุธที่เขาใส่เนี่ย ของผม skill ที่ 1 มันจะเป็นบวกด้วย มันจะบวก improve ability create sculpture เข้าไปอีก ก็ต้องดูว่าไอเนี้ยมันส่งผลกับสิ่งที่เรากำลังจะ craft ไหม แต่สุดท้ายใดๆนะครับ เขาจะสรุปเป็นตัวเลขให้เราเห็นที่ตำแหน่งนี้เลย ก็เรียกว่าสะดวกขึ้น เราไม่ต้องเข้าไปดูว่าคนนี้มี skill อะไร มีอุปกรณ์อะไรที่มันเสริมกับสิ่งที่เรากำลังสร้างอยู่ไหม คือมันโชว์ให้เห็นเป็นตัวเลขเลย แปลว่าหลังจากนี้ผมมองว่าการคุยเรื่องการ crafting มันจะง่ายขึ้น เพราะว่าเห็นเลยว่าถ้าเราจะ craft ของชิ้นนี้สมมุติอันนี้พลัง 590 หลังจากนี้น่าจะคุยกันง่ายขึ้นครับว่าต้องควรจะมีค่าพลังเท่าไหร่ เพื่อให้ craft ได้ perfect ได้มันง่ายประมาณนั้นนะฮะ ก็เรียกว่าเป็นสิ่งที่ดีอีก ก็มองว่าดีนะ การปรับรอบนี้มีแต่เรื่องดีๆทั้งนั้นเลยนะ สิ่งต่อมาที่ปรับนะครับ เขาบอกว่าปรับหน้า Life Menu ให้โชว์เพิ่ม 2 อย่างก็คือ อย่างแรกก็คือเป็นเลเวลของทุก Life เลยในหน้าเดียวเลยนะครับ แล้วก็อีกอันนึงก็คือบอกว่าแสดงให้เห็นว่าอาชีพไหนสามารถเลื่อนขั้นได้แล้วบ้างทีนี้ในหน้า Life ในเกมนะครับ ตอนนี้เพื่อนๆจะเห็นว่าทุกอาชีพจะมีเลเวลกำกับให้เรียบร้อยเลย ชัดเจน ส่วนตัวที่เขาบอกว่าเป็นตัวที่แสดงให้เห็นว่าอาชีพไหนที่มันอัพ rank ได้แล้วอะของผมมันไม่มีให้ดูเพราะว่าตอนนี้อาชีพที่ยังไม่ตันของผมอะมันก็ยังอัพ rank ไม่ได้จริงๆเนาะแต่เข้าใจว่าถ้าเราเข้ามาดูในหน้านี้นะครับมันน่าจะเห็นสัญลักษณ์บางอย่างบ่งบอกว่าอาชีพนั้นๆของเราอะสามารถอัพ rank ได้แล้ว ก็สะดวกขึ้นนะ เพราะผมจำได้ว่าปกติก่อนหน้านี้ มันน่าจะต้องเข้ามาดูใน quest ครับว่าเราอัพ rank ได้หรือยัง น่าจะต้องเข้ามาดูที่หน้านี้เป็นหลักเลย ว่าแบบแต่ละอาชีพมันเหลือ EXP เท่าไหร่ต้องทำอีกเท่าไหร่อะไรเงี้ย เข้าใจว่าถ้าดูในหน้าไลฟ์ตรงนี้น่าจะเห็นชัดเจนนะครับ ถ้าเป็น patch ปัจจุบันนะ อันต่อมานะครับ เข้าใจว่าที่เหลือหลังจากนี้จะเป็นพวกแบบจิปาถะละ อย่างอันนี้ก็คือบอกว่าใน Guild Quest ก็คือ quest ที่บ้านเรานะครับ บอกว่ามันจะมี quest หนึ่งที่ใช้ wording ใช้คำศัพท์ก่อนหน้านี้ว่าเป็น restore a total of strength to their original form ก็คือให้เราแปลงเพื่อนๆอ่ะจากที่เราไปเก็บมาได้อะให้กลายกลับมาเป็นคน เขาก็เปลี่ยน wording มาเป็นคำว่า increase Icelander by a total of อันนี้แค่เปลี่ยน wording ซึ่งเขาก็ใส่ดอกจันไปข้างล่างด้วยว่า การเปลี่ยนครั้งนี้มันไม่ได้เปลี่ยนเงื่อนไขในการสำเร็จ สุดท้ายมันก็คือการแปลงเพื่อนกลับมาเป็นคนแค่นั้นเอง อันต่อมาก็คือเพิ่มปุ่ม purchase ตัว Digital Deluxe Edition ครับในหน้า Title Screen เหมือนกับของ Switch 2 นั่นแหละ ก็เลยเข้าใจว่าเขามีการอัปเดตเพิ่มปุ่มให้เราอัปเกรดได้ที่หน้า Title Screen ในทุกแพลตฟอร์มเลยนะครับ อันนี้บอกว่าเปลี่ยนโมเดล redesign ชุดใหม่ของ Carpenter Sawyer Hunter แล้วก็ Marksman อ่ะ อย่างอันนี้เป็นตัวอย่างชุด Carpenter ครับ เขาบอกว่าเปลี่ยนดีไซน์ ผมก็จำดีไซน์เก่าไม่ได้แฮะ ไม่รู้เหมือนกันว่าก่อนหน้านี้มันเป็นแบบไหน แต่ว่าเรียกว่าไม่ได้เห็นความต่างชัดเจนแล้วกันจำไม่ได้จริง ๆ ครับ ก็เป็นตัวอย่างอันนึงแล้วกันเนาะว่าประมาณนี้ อันนี้เขาบอกว่าแค่ปรับดีไซน์ชุดนะครับ ส่วนต่อมานะครับ บอกว่าเป็นการเพิ่ม notification ก็คือมีการเพิ่มตัวเวลามีอัปเดตข่าวสารใหม่ๆเนาะจะเพิ่มในหน้า title screen ให้เพื่อนๆเห็นเลย ด้านล่างตรงนี้นะครับ เป็นของเฉพาะเวอร์ชัน Steam นะ ก็บอกว่าเขาเพิ่ม add keyboard and mouse input list ก็คือเป็นปุ่มแหละครับ มันคือการกด F10 ในเกมเพื่อแสดงให้เห็นว่าปัจจุบันเนี่ยปุ่มไหนบนคีย์บอร์ดทำหน้าที่อะไรบ้าง แค่นั้นคือตัวนี้มันเลยทำให้ดูง่ายขึ้นบางทีเผื่อเราจำปุ่มไม่ได้นะสำหรับคนที่ใช้คีย์บอร์ดกับเมาส์นะครับ แล้วก็อีกอันนึงสำหรับเวอร์ชัน Steam เหมือนกันนะครับ คือ adjust control เขาบอกว่าบนคีย์บอร์ดเนี่ย ตอนนี้สามารถที่จะ reassign คือเปลี่ยนปุ่มได้แล้วของ craft terrain กับ excavate terrain ผมเข้าใจว่า craft terrain มันคือการ crafting อ่ะ น่าจะเป็นมินิเกมตอน craft หรือเปล่า อันนี้ไม่ชัวร์นะ อาจจะเปลี่ยนปุ่มที่ต้องกดมินิเกมตอน crafting ได้แล้ว แล้วก็ สามารถเปลี่ยนปุ่มตอนที่ excavate มันคือการเข้าใจว่ามันคือการขุดแหละครับ ก็คือน่าจะเป็นพวกแนว Gathering Life ว่าสามารถเปลี่ยนปุ่มได้แล้วอาจจะเป็นโจมตีเบาโจมตีหนักระหว่างที่เราไปสำรวจแร่ต้นไม้ตกปลาเข้าใจว่าน่าจะเป็นประมาณนั้นนะครับ ส่วนของ Balance Adjustment มีข้อเดียวเลยครับ ก็คือบอกว่า adjust item drop สำหรับตัว Nap Dragon ที่อยู่ทาง North West ก็คือด้านบนเยื้องเยื้องซ้ายเนาะของ map เมืองหลวงมิสเทเรียครับ ถ้าใครจำได้เนี่ยไอ map เมืองหลวง map แรกอะ่ะมันจะมีไอ Nap Dragon คือมังกรหลับตัวสีแดงๆอะนอนอยู่ ไปเปลี่ยน item drop ของเจ้าตัวนี้ แต่ว่าไม่ได้มีรายละเอียดนะครับว่าเปลี่ยนอะไรบ้าง สุดท้ายที่เหลือก็จะเป็นกลุ่มของ Bug Fix แล้วครับ ก็คือเป็นการปรับเพื่อให้เกมมันสมบูรณ์ขึ้นเท่านั้นเอง แล้วก็สำหรับเวอร์ชัน Steam อีกอันนึงในการปรับ Bug Fix นะ ก็คือเขาบอกว่าแก้ไขปัญหาสำหรับผู้ที่ยังไม่ได้รับตัวPre-order bonus ครับ บางคนน่าจะเจอปัญหานี้เนาะซึ่งตอนนี้เขาก็แก้เรียบร้อยแล้วครับ แล้วทั้งหมดนี้ก็คือการอัปเดตเวอร์ชัน1.4.0 ของเกม Fantasy Life i นะครับ ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะ ไม่มากก็น้อยนะฮะ ให้รู้ว่าแต่ละอันมันมีปรับอะไรบ้างเนาะ ถ้าถูกใจคลิปนี้แล้วไม่อยากพลาดคลิปต่อไป อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันได้นะครับ สุดท้ายนี้ขอกราบขอบพระคุณทุกท่านที่ดูกันมาจนจบ ขอฝาก Just a Nugget ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจ เจอกันใหม่คลิปหน้า เล่นเกมให้สนุก สวัสดีครับ